พระพุทธชินราชรุ่น 666 ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับ เข้ามาในช่อง YouTube กิจโพสต์ Channel ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งเลย ทีเดียวครับ วันนี้มาคุยกันถึงเรื่องวงการบันเทิงนะครับเป็นภาคต่อ จากคลิปที่แล้วนะครับ ทำไมถึงนำเสนอเรื่องนี้ก็ผมก็อยากจะ เล่าให้ฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจของพวกเราทุกคนครับ ในการที่เรา มีโอกาสโด่งดังในโลกของโซเชียล และเราก็มีโอกาสที่จะดับ ในโลกของโซเชียลเช่นกัน นะครับคนคนนั้นก็คือคุณจ๊ะโอ๋งามพิงค์ครับ ซึ่งเธอเป็นเพื่อนสาวคนสนิทของหนุ่มกะลาซึ่งมีปัญหา อยู่ตอนนี้ครับตอนนี้เธอ ก็ช็อก แล้วก็นิ่ง นิ่งไปพักหนึ่ง มีนักข่าวไปสัมภาษณ์เธอ เธอก็ยังไม่ให้สัมภาษณ์เธอรอฟัง ในการแถลงข่าวของคุณจูน ภรรยาของคุณหนุ่มกะลาก่อน ก็เมื่อวานก็แถลงข่าวไปเรียบร้อยแล้วครับ ประชาชนทั่วประเทศก็ได้รับรู้เรื่องราว ของความรักสามเศร้านี้แล้ว ก็เดี๋ยวผมก็ต้องรอ คุณจ๊ะโอ๋ ออกมา พูดจาปราศรัยเช่นกันนะครับเพราะคนอย่างเธอคงจะไม่ยอมอะไรง่ายๆนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เธอร่ำรวยโด่งดังก็เพราะโซเชียลนี่นะครับ เธอ เป็นลูก แม่ค้าในตลาด จริงๆลูกแม่ค้าในตลาดนัด ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับร่ำรวยซะด้วยซ้ำไปใครได้ขายของในตลาดนัดนะครับได้เงินทุกวัน แต่เธอก็มอง วิธีการถ้าอยู่ตลาดนัด ก็คงจะไม่รวยก็คงจะพออยู่ได้ เธอก็เลย ทำขายของออนไลน์ครับ โดยการมีพื้นฐานในการขายของจากคุณแม่ซึ่งขายของที่ตลาดนัดอยู่แล้ว พอเธอขายของออนไลน์นะครับแล้วก็ไปเจอไปจับสินค้าตัวหนึ่ง ก็เป็นเกี่ยวกับครีมบำรุงผิว นะครับ ก็ปรากฏว่าเธอใช้โซเชียลเนี่ยครับเป็นที่ขายของ ล็อตแรก 5,000 ตลับ โอ้ขายหมดเลยครับ ล็อตที่2 25,000 ตลับขายหมด แล้วก็ ล็อตที่3นี่เป็น10ล้อเลยครับรถขายหมดครับ คือเป็นการก้าวกระโดดเลย ในการขายสินค้าของเธอ เพราะว่าเธอลง Social เธอมีลีลาการขายมี วิธีการพูด และสินค้าก็คงจะดีด้วยละมั้งก็เลยบอกต่อๆกันไป แล้วเธอก็จับเงินล้านก้อนแรกแล้วก็มีหลายหลายล้านหลายต่อหลายล้านเจอจนเป็นเจ้าของแบรนด์ดัง นะครับชื่อว่าแบรนด์คับสปาบ้านทุ่ง แล้วเธอก็ได้ฉายาว่าเป็นเจ้าแม่คับผิว แล้วก็เจ้าหญิงผิวสวยนะครับ ผิวเธอก็คงจะสวยจริงๆครับเพราะเราไปดูได้ในคลิปใน TikTok ในสื่อออนไลน์ครับเธอจะออกมาเป็นระยะระยะ แล้วเธอก็ ชอบทำคลิปออกมานะครับบางครั้งก็ ใส่ชุดว่ายน้ำนะครับแล้วก็ เด้งหน้าเด้งหลังเด้งหน้าเด้งหลังถ่ายคลิปไป นะครับแล้วก็มี คลิปที่โอดร่ำโอดรวย ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมอันนี้แสนนี้200,000อันนี้ล้าน2 ล้านกระเป๋าแบรนด์เนมก็มาโชว์พาวนะครับ คนที่มาโชว์ความรวยโชว์หดรวยนะครับจบชีวิตไปหลายรายแล้วนะครับ เธอก็ทำเพื่ออะไรความสุขของเธอเธอหาเงินได้ด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับ แล้วเธอก็ลง เยินยอตัวเองนะครับว่าเธอน่ะ อายุเท่านี้ส่วนสูงเท่านี้ รายได้เดือนละ3 ล้านบาทนะครับแล้วก็ไปช้อปปิ้งเดือนละ1 ล้านให้แม่เดือนละ300,000นะครับ เป็นโสดทำงานมา5 ปีมีบ้าน2 หลังมีรถ5 คันมีบ้านตากอากาศ2 หลังมีคอนโด1 ห้อง เธอก็ลงประวัติของเธอด้วยความภาคภูมิใจ ก็จริงครับเป็นผมผมก็ภาคภูมิใจ นะครับ และสิ่งที่มันเป็นปัญหาคืออะไรครับก็เธอดังนะเธอเป็นเจ้าของแบรนด์เธอได้ออกรายการโทรทัศน์นะออกรายการมีคุณสุราลีมีคุณตั๊ก สิริพรสัมภาษณ์ในคลิปไอ้พวกนี้เราก็รู้นะครับก็คือจ่ายเงินทางรายการนะครับแล้วก็ได้ไปออกโฆษณาสินค้าของตัวเองก็ออกหลายรายการมากแล้วก็จัดงานยิ่งใหญ่มากในการเปิดตัวสินค้ามีดงดาราจนเธอไปสนิทสนมกับแพทย์ณปภานะ ก็คืออัพตัวเองขึ้นไปเป็นระดับนั้นเลยทีเดียว นะสามารถเชิญดาราคนนู้นคนนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์ได้ก็ถือว่าสุดยอดจริงๆเธอเก่งจริงๆแต่ปรากฏว่า เธอตอนแรกก็เป็นแฟนคลับ ของหนุ่มกะลาคือเธอชอบเป็นแฟนคลับของคนดัง ของหนุ่มๆรูปหล่อดารานู่นดารานี่ก็ชอบไปขอถ่ายรูปไปจับมืออะไรอย่างนี้ แต่หนุ่มกะลาก็ไม่ได้หล่ออะไรนะ <laughs> ดูแล้วดำดำ ดำดำเหมือนผมเลยครับหน้าตาก็แบบบ้านๆเหมือนผมเลยครับ แบบชาวบ้านเลยครับ แต่ก็เธอก็ชอบนะ โอเคไม่ว่ากัน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเธอก็ ไปคบกับหนุ่มกะลาแบบออกหน้าออกตา มีการถ่ายรูปคู่มีการแนบชิดลง Social มั่งไปเที่ยว ที่ไหนมาก็ลงมั่งอะไรบ้างออกมาก็ จน ภรรยาคุณหนุ่มกุลา หนุ่มกะลานะครับก็เริ่มจับได้เริ่มระแคะระคายก็จับได้เพราะ Social นี่แหละครับ แรกๆก็ยังจับไม่ได้หรอก แต่ก็มีคนบอกว่าเฮ้ยคนนี้คบกับผัวเธออยู่นะเงี้ยก็ไปส่อง ก็ปรากฏว่าก็มี เธอเป็นคนที่ผมบอกให้นะคุณจ๊ะโอ๋นี่เป็นคนที่ ทุ่มเทกับความรักนะ จริงๆเธอรักหนุ่มกะลามากนะเธอถ่ายรูปแปรงสีฟันคู่ ระหว่างแปรงสีฟันของเธอกับแปรงสีฟันหนุ่มกะลาลงใน Social เธอถ่ายน้ำหอม ของหนุ่มกะลาลงใน Social เพื่อจะสื่อความหมาย ว่า ตอนนี้เธอคบกับหนุ่มกะลาอยู่บางรูปมีการจับมือ มีแต่มือของหนุ่มกะลา ปรากฏว่าเมียจำ มือผัวตัวเองได้ ก็เลยรู้มันเหมือนกับการจะส่งซิกให้กับเมียหนุ่ม กะลารู้หรือเปล่าตอนแรกๆนะพอตอนหลังก็เปิดตัวเลยนะครับในครั้งหนึ่งในการแสดงคอนเสิร์ตของหนุ่มกะลามีคนหลายหมื่นคนไปดูเธอเอาพวงมาลัยนะครับ เป็นดอกไม้เป็นทำเป็นเหมือนกับว่า นักร้องลูกทุ่งอะไรแบบนี้ เงินเป็นแสนครับขึ้นไปมอบให้หนุ่มกะลา โดยที่คุณจูนกับลูกยืนมองตาปิดๆนะ แล้วก็ กอดกันหรือเปล่าไม่รู้น่าจะมีกอดบ้างมอบแล้วกอดกันก็ตามภาษาแฟนคลับนะครับ แล้วปรากฏว่า พอคุณจูนจับได้ คือเมียจับได้ระแคะระคายคราวนี้ ก็ลง Social อีกครับเพราะเธอเป็นเซียน Social เธอโด่งดังเธอร่ำรวยมาเพราะ Social เธอก็ลง Social บทความที่เธอลงก็แบบโอเคเลยนะ เธอ เป็นผู้ที่ เขียน บทความที่ดีนะเก่งนะครับอย่างเช่นความสุขของคนอื่นคืออะไร เราไม่รู้ความสุขของเราคือได้อยู่ได้นอนกอดกับคนที่เรารัก นี่ กอดกับคนที่เรารัก คนที่เขาเลือกและรักเราฝันดีนะจุ๊บจุ๊บดีต่อใจเอาทีความสุขของคนอื่นคืออะไรเราไม่รู้ ความสุขของเราคือได้อยู่ได้นอนกอดคนที่เรารัก คนที่เขาเลือกและรักเราฝันดีนะคะจุ๊บจุ๊บดีต่อใจ เมียเขาอ่านว่าไงวะเนี่ย กำลังระแคะระคายอยู่ เมียเขาชื่อจูนอ่าน ปุ๊บ อีกอันหนึ่งเลิกเสือกเลิกส่อง เถอะค่ะเหนื่อยเปล่า ยังไงเราก็ไม่เลิกกันหรอกค่ะลำไยพอเถอะ นะนี่ก็สื่อความหมายไปถึงคุณจูน ว่าจะมาเสือกมาส่องทำหาอะไรเงี้ยทำนองนี้ จุดแข็ง ตามสืบทุกสิ่ง ที่อยากรู้ทุกอย่าง จุดอ่อนรับไม่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่าร้องไห้ครับ อ้าวยังมีอีก อะไรที่ไม่ได้อัพลง Social ไม่ใช่แปลว่าไม่มี นะ แล้วก็ มีตุ๊กตาหมีหัวเราะ ไม่อยากอัพหรอกเพราะความจริงเป็นไงรู้อยู่แก่ใจ เห็นหมีไหมคะ คือดีห้องดีๆทุกอย่างดี ปีของฉันที่หนึ่งตลอดไปค่ะอันนี้คือ ลงรูปหมีซึ่งหนุ่มกะลาก็ลงรูปหมีเหมือนกันพอหนุ่มกะลาลงเสร็จ จ๊ะโอ๋ก็มาลง อันนี้เป็นบางส่วนครับคือเธอมีเวลามากนะ จริงๆเธอมีเวลาที่จะทุ่มเทกับ Social มากเลย จริงๆตอนนี้คลิปเธอก็กระจายกระจุยไปเลยนะครับ มีคลิปแบบโป๊เต้นแบบเธอเป็นคนกล้าคนเก่งแล้วก็หุ่นดีผิวดี กล้าโชว์สวดทรงครับก็เป็นคนทันสมัยเลยจริงๆครับทำให้เธอมีชื่อเสียงโด่งดังแต่คลิปที่ไม่ค่อยดีก็คือตอนที่เธอถ่ายริมทะเลตอนค่ำๆมาไปกระเด้าต้นมะพร้าวครับมันดูแล้ว มันไม่โอเคเท่าไหร่สำหรับ CEO นะผมก็เลยไม่เข้าใจว่า คือเวลาเราอยู่ๆเราปุ๊บปุ๊บปุ๊บร่ำรวยมาเรามันไม่ต้องรักษาภาพหรอกวะแต่จริงก็ไม่ต้องรักษาหรอกนะเพราะว่าเขาทำอย่างนี้เขาก็ขายดีเขาก็รวยอยู่แล้วนะ ใช่ว่าทฤษฎีของเขามันโอเคเขาเป็นคนสบายๆง่ายๆ เขาไม่เห็นต้องทำตัวเป็น CEO แบบเท่ๆแบบ อยู่เขาก็จะเป็นสไตล์ของเขาโอเคก็เข้าใจ แต่คือ ยังไม่ควรที่จะไปต่อกร กับคุณจูนนะครับจริงๆถ้านิ่งๆสักพักนะอยู่แบบสงบเสงี่ยมเรียบร้อยเพราะเดี๋ยวเขาก็หย่ากันแล้ว เขาแยกห้องกันไป2 ปีแล้วเขาไม่ได้เอากันมา2 ปีแล้ว นะ เธอก็รู้เพราะว่าหนุ่มกะลาก็คงจะเล่าให้ฟังแหละว่ามีปัญหาอะไรกับจูนมีนู่นนี่นี่มีอะไรคือมัน คือเอา ลองคิดดูสิครับ ผู้ชายคนหนึ่งแหละครับ ก็อยู่กับภรรยามานานมากเลย แล้วก็ภรรยารู้สึกว่าเป็นคนเจ้าระเบียบนะ ดูแล้วนะ แกนิ่งๆ แกฉลาดนะ ปุ๊บ แล้ว มันก็แล้วเขามาเจออีกคนหนึ่งที่แบบฟรีสไตล์แบบสบาย นึกจะใส่ชุดว่ายน้ำเดินเล่น นึกจะเต้นอะไร มันก็แบบมันก็เป็นอีกเบรกอีกแบบหนึ่งเขาก็เฮ้ย มันก็เป็นข้อแตกต่าง กับภรรยาอย่างนี้ใช่ไหม แต่ปรากฏว่า ก็ไปรีบร้อนไงไปรีบร้อนไปโต้ ไปแซะไปอะไร เมียเขาแต่ผมคิดว่าคงจะให้รีบเลิกไง จุดประสงค์คือมึงเลิกไปเถอะมึงเลิกไปสักทีมึงหย่าไปสักทีมึงจะเอาเงินเอาทองอะไรเท่าไหร่ก็เขาก็แบบจะเลิกอยู่แล้วแต่จริงผู้หญิงนะครับ ที่บอกจะเลิกน่ะไม่อยากเลิกหรอก จริงที่บอกจะเลิกจะเลิกอะบางทีเขาก็ประชดประชันเขาไม่อยากเลิกหรอก แต่ปรากฏว่าเนี่ยพอมันมีเหตุการณ์แบบนี้คราวนี้เขาก็เอาเรื่อง แล้วก็มันก็เป็นเรื่องเป็นราวแล้วโอ้โหแบบวูบเดียวอะคนที่เสียหายนะครับก็คือคุณจ๊ะโอ๋งามพิงนี่แหละ ตอนนี้เธอก็นิ่งเลยเงียบสนิทไปเลยแล้วมันก็จะมีผลกระทบต่อแบรนด์ของธุรกิจเธอด้วยเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะ และการที่หนุ่มกะลาออกมาให้สัมภาษณ์ตอนแรกก็ออกมาสัมภาษณ์ปกป้องคุณจ๊ะโอ๋อันที่สองมาโทรคุยกับคุณหนุ่มกะลาไม่ได้ปกป้องอ่ะมาถีบคุณจ๊ะโอ๋ทิ้งก็ด้วยซ้ำไปบอกเลิก เลิก บอกเลิกแล้วอะไรแล้ว โอ้ คนที่ผิดผมจะบอกให้ไอ้คือไอ้หนุ่มกะลาเนี่ยแหละเป็นคนผิด จริงๆเป็นคนผิดก็แล้วไงตอนนี้คุณจูนเขาก็บอกเมียหนุ่มกะลาก็บอกว่า ขอให้อภัยอะไรเขาก็ไปเข้าข้างกันซะแล้วสิตอนนี้ก็เป็นหมาหัวเน่าไปแล้วอ่ะจ๊ะโอ๋ สิ่งที่ผมจะบอกนะครับก็คือเป็นเรื่องที่เราชอบเสือกอยู่แล้วเรื่องของชาวบ้านแต่เรื่องที่สองก็คือพอดูหนังดูละครแล้วก็เราก็สะท้อนมาดูตัวเราเอง ดูซิว่า อย่าไปพลาดนะครับ นักพูดหลายคน ก็พลาด โด่งดังมาด้วยเรื่องการพูดแล้วก็พลาดด้วยเรื่องการพูด นักโซเชียลหลายคนโด่งดังมาจากโซเชียลแล้วก็พลาด ไปเรื่องของโซเชียล นะครับ ถึงเวลาแฟนคลับช่วยเราไม่ได้หรอกแล้วแฟนคลับแม่งจะถีบหัวเราส่ง ซะด้วยซ้ำไป นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ครับผมก็ขอบคุณครับ ที่เข้ามาดูมาซื้อกล้วยตากผมหน่อยครับกล้วยตากบางกระทุ่มนะครับเป็นกล้วยตากซื้ออร่อยมากๆเลย5 ซอง200 บาท นะครับค่าส่งฟรี ผมได้ฉายาว่ายูทูบเบอร์ขายกล้วยตากจากคุณวันอยู่บำรุง นะครับขอบคุณมากๆสำหรับท่านที่จะบูชาพระพุทธชินราชรุ่น666 ปีทวีโชครุ่นนี้นะครับจ่าสิบเอกดร.ทวีบูรณเขตเป็นผู้สร้างครับท่านเป็นศิลปาจารย์แห่งชาติอายุ91 ปีหน้าตัก 5.9 นิ้วนะครับ 12,000 กว่าบาทหน้าตัก 9 นิ้ว 26,000 กว่าบาทหน้าตัก 12 นิ้ว 59,000 กว่าบาทแล้วก็เหรียญ 290พร้อมค่าส่งเดี๋ยววันนี้ผมจะส่งเหรียญให้ครบทุกคนเลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะไปที่พิพิธภัณฑ์จ่าทวี ครับ inbox เข้ามาคุยกับผมครับใน Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัย add ไลน์มาคุยได้ ID ไลน์จะขึ้นหลังจากผมพูดจบ ID ไลน์ก็คือเบอร์โทรศัพท์ผม ถ้าที่เข้ามาดูนะครับอยู่ช่อง YouTube ถ้ายังไม่กดติดตามกดติดตามด้วยนะครับถ้ากดติดตามแล้วช่วยแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ และถ้าจะสนับสนุนผมนะครับไปสู้คดีคุณอาชญาไปสู้คดีนักร้องโอเปร่าคุณวศินทร์ก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับเลขบัญชีจะขึ้นหลังจากผมพูดจบเช่นกัน ขอให้ท่านมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้านชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้าน